สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง แชร์ว่อน ลูกสาวเฉินหลง ตกอับสภาพเหมือนคนจร ต่อแถวรอข้าวฟรี ตกเป็นประเด็นครับ ในสื่อออนไลน์สังคมอยู่บ่อยครั้งสำหรับเอ็ตตาอู ลูกสาวนอกสมรสของพระเอกหนังบู๊ชื่อดังแจ็คกี้ชานครับ หรือเฉินหลง ที่เกิดกับเอเลนอู หรืออูชีลี่ อดีตมิสเอเชีย โดยล่าสุดครับ เว็บไซต์ Yahoo News รายงานว่าเอ็ตตาอูครับวัย 23 ปีที่ปัจจุบันใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศแคนาดา ทำงานในร้านอาหารที่ไชน่าทาวน์ที่นั่น หารายได้ประทังชีวิต อีกทั้งยังมีการแชร์ภาพของเอ็ตตากำลังยืนต่อคิวรออาหารฟรีให้กับคนไร้บ้าน ในย่านโตรอนโตครับ โดยเธออยู่ในสภาพที่ดูอิดโรยไม่สดใส แถมยังแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่ซอมซ่อ ขอขอบคุณข่าวจาก entertain.tini.com ครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปครับ ขอบคุณครับ